ทรัพย์มงคลสวัสดีวันปีใหม่ไทย วันสงกรานต์แม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านขอให้สุขภาพ ของท่านแข็งแรงมีอายุมั่นขวัญยืน อย่าได้มีเจ็บปวดไข้คิดสิ่งใดก็สมใจดังปรารถนา ขอให้ท่าน คะแนน เงินทองเทมาไหลมา ไม่ขาดกิจทำกิจการใดก็ขอให้รุ่งเรือง สวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับวันปีใหม่ครับวันสงกรานต์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อๆด้วยนะคะ วันนี้ฝนฟ้า ครึมครามเหมือนฝนจะตกฟ้าก็ร้องครึมครามครึมคราม ท้องฟ้าก็เริ่มมืดสลัวมาแล้ว ฟ้าร้อง ฝนก็จะตกลงมา ฟ้าร้องครึมครามครึมคราม ฝนก็ทำท่าจะเทลงมา ท้องฟ้ามืดเข้ามาแล้ว ฝนตกทุกวันพัทยา อันนี้มงคลก็ยังไม่ได้ไปอาบน้ำ งับงับแม่มงคลกินหญ้าอยู่ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ทรัพย์มงคลด้วยนะคะ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ โอ้ยฟ้าร้องครึมพรำ แรงมากเลยโคมคามโคมคาม ทำท่าเหมือนจะฝนจะลงแล้ว เสียงฟ้าร้อง ท้องมันก็จะหิว จุย มงคลสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีครับสวยๆก่อนเร็ว มงคลสวัสดีสวยๆครับเดี๋ยวไปพบน้องพรรณรายต่อนะครับ อ่า ตอนนี้ก็มาถึงน้องพรรณรายแม่ไข่มุกแล้วนะคะ พรรณรายแม่ไข่มุกสวัสดีปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะขอให้ ท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีอายุมั่นขวัญยืนอย่าได้มีป่วยไข้ คิดสิ่งใดก็สมใจดังปรารถนา ทำกิจการใดก็ขอให้ท่านรุ่งเรืองรุ่งเรืองตลอดไป
กินข้าวเด้อ ไปเรียนหนังสือจนว่าสาย
โอ้ยคุณยายวันนี้คุณยายกำลังกินข้าวเช้า คุณยายกำลังกินข้าวเช้าอยู่ทำความสะอาด ที่น้องพรรณรายแม่ไข่มุกอยู่โอ้มาถึงน้องพรรณรายแสนซนแล้ว พันอะไร ทำอะไรจ้าพันอะไร น้องพันอะไรแล้ว ท้องฟ้าก็ร้องครูมครามครูมครามทำท่าเหมือนฝนจะตก พันอะไรแสนโซน
ไม่ว่าฟ้าล็อกเปรียบรอยบ่
พันอะไรแสนโซน ขี้ดื้อน่ารัก ขี้ลื้อน่ารักน่าชัง หันตูดหันดากให้แล้ว น้องหันตูดให้แล้ว อ้าวหันหน้ามาแล้วมาแล้ว พันอะไรกินตะขบไหม หรือกินหญ้าอิ่มแล้วเหรอ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่ไข่มุกน้องพรรณรายช่องตาอวยทรัพย์มงคลด้วยนะครับ ดูวิวติดตาม คุณยายกินข้าวอร่อยไหม
แซ่บค่ะ
อืมคุณยายบอกว่าอร่อยมากเลย
แซ่บเห็ดขมค่ะ
วันนี้คุณยายได้อาหารป่า
อาหารป่า
ได้เห็ดผึ้งขมมา คุณยายกินข้าวอย่างอร่อยอร่อย เนี่ยคุณยายกินข้าวอยู่นะคะ
แซ่บค่ะ
อ่าคุณยายกำลังกินข้าวอยู่ คุณยายสวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกคนก่อนสิคุณยายสวัสดีก่อนเร็วคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกคน
ตลกตลกไป
โอ้
กูก็คืนมาผิดแล้วไป
โอ้ มันนี่แมงขี้ช้างหลายจน อยากกินตะขบแล้วมั้งเนี่ย เก็บตะขบกินแล้วเนี่ย
ไป
โอ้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 อะไรเอาอะไรนั่นน่ะเอาอะไร โอ้ยเก็บตะขบอ่าเก็บตะขบกินอุ้ยน่ารักมากเลย เออเก็บตะขบกินเลยเนี่ย โอ้
ค่ะ
ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่ไข่มุกน้องพรรณรายด้วยนะคะ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ และช่องน้องพรรณรายแม่ไข่มุกครับ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวติดตามกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ